สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ มาพบกับช่องคุณปู่คำแก้ว Family นะครับ วันนี้นะครับ พ่อควานนะครับได้พาคุณปู่ ตั้งแต่กลับมาอยู่ที่สุรินทร์เป็นครั้งแรกนะครับ ที่คุณปู่ อยู่ในป่านะครับ เข้ามา ในป่านะครับผม เนื่องจากกรณีน้ำท่วมนะครับ คุณปู่คำแก้วก็เลยต้อง อาศัยในป่านะครับ ผมอันนี้เป็นป่า นะครับเป็นป่า นะครับ นี่ทางไหนก็เป็นป่านะครับ ผม ไม่ใช่กลางทุ่งนานะครับ ผม ก็บนป่านะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ผมแถวบ้านนะครับนี่ รอบรั้วทั้งหมดเลยเป็นป่านะครับ วันนี้ก็ได้พาคุณปู่คำแก้วนะครับ มาอยู่ที่ มาล่ามในป่านะครับ เพื่อจะได้เดินออกกำลังกายนะครับ ผมเดินออกกำลังกายนะครับ คุณปู่ก็หาหญ้าธรรมชาตินะครับ ผมกินหญ้าแบบธรรมชาติครับนี้นะครับแม่ทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับฝากด้วยนะครับ ฝากคุณปู่คำแก้ว Family ในช่อง YouTube ด้วยนะครับทุกทุกท่านนะครับ ผม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณปู่คำแก้ว Family ด้วยนะครับ ตั้งแต่กลับมาจากราชบุรีครับ วันนี้วันแรกครับที่พาคุณปู่คำแก้วนะครับ มาอยู่ในป่านะครับผม แต่พ่อควานไม่ได้ปล่อยนะครับพ่อควานก็ ล่ามไว้นะครับ ผมก็ ยาวพอสมควรนะครับ ให้คุณปู่ได้เดินนะครับ ได้กินอาหารแบบธรรมชาตินะครับ อันนี้นะครับ แม่แม่ท่านใดนะเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณปู่คำแก้วด้วยนะครับ นะครับทุกทุกท่านนะครับ ผม นี่นะครับวิถีชีวิตนะครับ อันนี้นะครับช่วงนี้น้ำท่วมนะครับ ต่างคนนะครับต่างเข้าป่าครับ จุดแต่ละจุดนะครับ เราก็ ช้างพลายจะอยู่ห่างกันนะครับ ผมจะอยู่ห่างกันมากนะครับ อยู่ห่างกันไกลกันพอสมควรนะครับ ผม ใครจะล่ามตรงไหนอะไรตรงไหนนะครับ พวกเราจะบอกกันนะครับ ผมอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย ของคุณปู่นะครับ คุณปู่อายุเยอะนะครับ เราก็ต้อง แถวบ้านจะให้เดิน นะครับ พ่อควานก็พาเดินแต่ตอนเย็นนะครับ แต่ตอนกลางวันก็ต้องอยู่ที่กกหลักนะครับ ผมก็เลยแบบว่า เปลี่ยนแปลงนะครับ อยากให้คุณปู่ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ มีอาหารตามธรรมชาติกินอะไรบ้างนะครับ แม่ๆนะครับ นี่ นี่นะครับ ผม กับ ทุกๆท่านเลยนะครับ ผมฝากด้วยนะครับ ฝากคุณปู่คำแก้วด้วยนะครับ ผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปู่คำแก้วด้วยนะครับ ผมแม่ๆทุกท่านนะครับ ครับสำหรับ คลิปนี้นะครับพ่อควานก็จะลงไลฟ์นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจคุณปู่คำแก้วนะครับ ผม ขอบคุณทุกๆท่านเลย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปู่คำแก้วด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับจะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ผมขอบคุณมากครับวันนี้พ่อควานก็ขอกราบสวัสดี สวัสดีทุกท่าน ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมสวัสดีครับ